รู้ไหมยุคนี้ดูจนยังเจ๋งกว่าดูรวยอีกนะ เพราะการกล้าดูจนมันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีอะไร แต่มันคือการประกาศว่าฉันไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง เพื่อให้ใครยอมรับ ไม่ต้องอวดรถ ไม่ต้องอวดกระเป๋า แต่เลือกใช้ชีวิตจริง ๆ ตามใจตัวเอง มันสะท้อนความมั่นใจลึกๆว่า ฉันมีคุณค่า โดยไม่ต้องใช้ป้ายราคามาการันตี และนี่แหละคือความเจ๋งที่คนรุ่นใหม่อินสุดๆ ยุคนี้ไม่ใช่แข่งกันว่ารวยแค่ไหน แต่แข่งกันว่าใครจริงใจและมีความสุขมากกว่า
ช่วงนี้นันก็จะไปเข้าฟิตเนสใช่ไหมแล้วมันก็มีคนมาถามนันว่าเฮ้ยนันทำไมขับรถพีอูดรุ่นแรกเลยเนี่ยไม่มีใครเขาขับแล้วนะบนท้องถนนเนี่ยหุ้นส่วนนั้นเลยที่ต่างประเทศอ่ะคิมเนี่ยบ้านเขามีตังค์เขาเปลี่ยนรถบ่อยมากทุกๆสองปีเปลี่ยนรถแล้วใช้รถยุโรปตลอดแต่เวลาเขามาเมืองไทยเนี่ยแล้วนันก็ต้องขับรถไปรับไปส่งเขาคิมก็จะพูดทุกครั้งเลยว่านัน you เปลี่ยนรถได้แล้วทำไม you ไม่เปลี่ยนสักทีในขณะที่คนรอบข้างก็พูดให้นันเปลี่ยนรถคนไม่รู้จักก็มาพูดให้นันเปลี่ยนรถเนี่ยแต่ถามว่ามันมีผลกระทบกับนันไหมทำให้นันอยากเปลี่ยนไหมมันไม่ได้มีผลกระทบกับนันเลยเพราะนันจะมองสิ่งที่จะได้กลับมาเช่นสมมุติว่าการเปลี่ยนรถครั้งนี้เพราะนันจะต้องไปเจอลูกค้ามันทำให้นันน่าเชื่อถือมากขึ้นลูกค้าพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับนันซื้อขายกับนันการเปลี่ยนรถมีผลกับการทำงานของนันอันนี้นันเปลี่ยนอย่างทุกวันนี้ที่นันยังไม่ได้ซื้อรถใหม่เพราะหนึ่งมันยังใช้ได้อยู่แล้วมันก็ยังดีอยู่สองเวลานันไปคุยงานไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยเซเว่นอย่างเงี้ยเขาก็ให้นันจอดรถที่ลานจอดรถแล้วนันก็เดินไปเขาก็ไม่เห็นรถนันอยู่ดีนันก็ไม่เข้าใจว่านันจะต้องเปลี่ยนทำไมคนเราแค่ต้องการการยอมรับโดยการที่เขาจะต้องซื้อจะต้องมีจะต้องใช้เพื่อที่เขาจะได้ไปอยู่ในเลเวลที่เขาอยากจะอยู่แต่ต้องถามตัวเองว่ามันใช่ในตอนนี้ไหมจริงๆอ่ะนันก็เข้าใจนะพอมันมีเสียงรอบข้างเข้ามาเยอะการที่เราเสพโซเชียลมีเดียอายุเรายังไม่ได้อะไรเงี้ยยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์มากพอบางทีมันก็ขาดการยับยั้งชั่งใจแล้วเราอ่ะก็จะไปติดกับดักวัตถุนิยมถ้าตอนนี้คุณไม่ได้ตามเพื่อนแล้วคุณไม่ได้ใช้เงินเกินตัวคุณเริ่มมีการเก็บเงินลงทุนวันข้างหน้าคุณอ่ะก็จะเหนือกว่าพวกเขา